สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขามาลัยกรน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เด็กๆเนาะคุณลูกค้าขานักเรียนนะคะ จากโรงเรียนสตรีศึกษานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าขานี่แหละเลือกใช้นะคะ เลือกซื้อมาลัยกรนะคะ มาลัยกรผ้าพันคอขาวม้าคุณลูกค้าขาราคาพวงละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ราคาพวงละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสามพวงจัดส่งฟรีนะสามพวงจัดส่งฟรีค่ะคุณลูกค้าขาแต่ถ้าสั่งซื้อหนึ่งพวงนะคะ คุณลูกค้าขาบวกนะคะขออนุญาตนะคะ บวกค่าจัดส่งค่าเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็จะเป็นสองร้อยบาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะจ๊ะคุณลูกค้าขาสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้แหละค่ะ แกะออกมาใช้งานได้จริงนะ ก็เป็นผ้าพันคอขาวม้าค่ะ ก็เป็นผ้าพันคอขาวม้าสวยๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาราคาพวงละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทขอบพระคุณมากๆเลยนะ เด็กๆก็บอกว่าซื้อนะคะไปให้คุณครูนะคะ คุณลูกค้าขาซื้อไปไหว้คุณครูเนาะน่ารักมากๆนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย หน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะอยู่ตรงข้ามอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชคุณลูกค้าแวะมาชมแวะมาช็อปผลิตภัณฑ์สินค้าที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้นะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้านะคะ อยากดูอยากชมเพิ่มเติม อยากดูรูปเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะกับมาลัยกรผ้าพันคอขาวม้านะคะ คุณลูกค้าขาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท คุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อนะคะ มอบเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณเด็กๆมากเลยน่ารักนะคะคุณลูกค้าแล้วบอกว่าจะซื้อไปให้คุณครูจะซื้อไปไหว้คุณครูคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็น้องๆเด็กๆนะคะ ลูกๆเนาะ <laughs> รุ่นลูกเลยนะคะก็บอกว่ารุ่นลูกเลยนะคะ ก็จากโรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสนใจมองหาของขวัญของฝากอยู่คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยละกันเนาะขอบคุณค่ะ